ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับหรือคิดที่จะเลี้ยงหมู เป็นอาชีพนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพบปะ พูดคุยกันอีกเช่นเดิมนะครับกับช่องเล็กๆของคนเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้ อี พี นี้ก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ฟังผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับรวมถึง มาพูดจากัน เกี่ยวกับราคาหมูซึ่งเป็นลูกหมูนะครับเห็นมีการสอบถามกันเข้ามาหลายๆท่านนะครับ ว่าลูกหมู หลังจากนี้ไป จะเป็นราคาหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีข่าวคราวเกี่ยวกับวงการหมู โดยเฉพาะการที่จะนำหมูเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งก็มีการไปคัดค้านกัน ส่วนผลกระทบเดี๋ยวไว้วันหลังเราค่อยมาคุยกันนะครับถ้ามีการนำเข้ากันมาจริงๆแต่ก็ได้ข่าวนะฮะได้ทราบข่าวว่าจะนำเป็นพวก ชิ้นส่วนเครื่องใน เครื่องในสัตว์นะครับก็คือเครื่องในหมู แต่ก็อย่างว่าแหละครับในการที่จะนำเข้ามา มันก็มีทั้ง แจ้งสำแดงเป็นเครื่องในแต่ข้างในจริงๆมันจะเป็นยังไงอันนั้นเราไม่ทราบนะครับถ้าเกิดมีการทุจริตกันขึ้นมา แต่ผลกระทบมันก็ต้องมีแน่นะ ซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่หลายคนเป็นห่วงนะครับรวมทั้งตัวกับผมด้วย ว่ามันจะมีผลกระทบต่อ อาชีพ เกษตรกรเราไหม ก็ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้แหละครับมีผลกระทบแน่นอนนะครับไม่มากก็น้อย ในความคิดเห็นส่วนตัวของผม อันดับแรกนะฮะเรามาเข้าสู่ประเด็นกัน เทคนิคที่ผมจะนำมาฝากในวันนี้ก็เกี่ยวกับการบริหารจัดการความสะอาด เป็นวิธีการที่จะทำให้หมู ขี้หรือว่าถ่ายมูลให้เป็นระเบียบนะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหายุ่มหยิมนะฮะ เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้หรอกครับว่าเขาจะ ไปถ่ายไป ขี้มุมไหนนะครับแต่ก็มีคน อยากจะรู้อยากจะทราบว่ามันมีวิธีแก้ไหม มันมีวิธีที่จะ บรรเทาไหม คือหลายท่าน ถ้าเลี้ยงหมูจะเห็นนะฮะ การที่หมูจะไป ถ่ายมูลตรงมุมนู้นมุมนี้หรือบางครั้งเนี่ยเลอะเทอะไปหมดในคอกในเราเราเนี่ย ซึ่งผมก็มีประสบการณ์ในเรื่องนี้นะ แล้วก็ได้รับฟังจากท่านผู้รู้หลายท่านนะครับ ต่างท่านก็มีวิธีการแก้ไข แตกต่างกันไป บางท่านก็บอกว่าอยากให้ไปถ่ายมูลตรงไหนตอนเราเอาลงคอกอนุบาลใหม่ๆเนี่ยเราก็จับไปวางตรงนั้นก่อน แล้วก็ เอาน้ำ ไปเท หรือว่าเอาน้ำราดหน่อยให้มันเฉอะแฉะนิดๆนะครับ เขาก็จะได้จดจำ เพราะว่าโดยปกติแล้วเขาก็จะชอบไป ฉี่ไปอึตรงที่มันเฉอะแฉะอยู่แล้วนะนั่นคือเป็นธรรมชาตินี่ก็อีกวิธีหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับที่ ผมก็ลองใช้ลองปฏิบัติอยู่ แต่ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง ก็ห้าสิบห้าสิบนั่นแหละครับ และความคิดเห็นอีกความคิดเห็นหนึ่งนะครับที่มี ผู้รู้ผู้ชำนาญบอกมาว่ามันไม่ยากนะครับ ถ้ามันชอบไปอึตรงไหนแล้วก็เอาอาหารไปหว่านไว้ตรงนั้น เขาจะไม่ไปขี้ใส่ จะไม่ไปเยี่ยวราด นะครับ นี่คือ อีกวิธีแก้อย่างหนึ่ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ ที่พูดมาเนี่ยมันก็ ไม่มีทฤษฎีตายตัวหรอกครับ ก็สำคัญ มันจะไปขี้ไปเยี่ยวตรงไหนแล้วก็ต้องทำความสะอาดอยู่ดีนะครับ นั่นคือปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญเลยในการเลี้ยงหมูนะอยากให้หมูมีสุขภาพที่แข็งแรงมีสุขภาพดีคอกต้องสะอาดพื้นต้องสะอาดโดยเฉพาะหน้านี้นะหน้าร้อนเนี่ย หมูมักจะถ่ายเหลว นะท้องเสีย ร้อนมากๆเนี่ยอากาศร้อนมากๆให้กินมากเกินไป ก็ท้องเสียได้นะครับ หรือแม้แต่วิธีการแก้ท้องเสียเนี่ย ช่วงร้อนเนี่ย ฉีดยาแล้วก็แล้วทำนู้นแล้วก็แล้วให้ยามากก็เปลืองนะครับ วิธีแก้ของผมผมก็จะใช้วิธีนี้ก็คือให้กินทีละน้อยนะให้กินน้อยๆหน่อย ร้อนๆกินมากก็ไม่ได้แม้แต่น้ำดื่มนะน้ำดื่มที่ มีอุณหภูมิที่ สูงหรือว่าไม่ค่อยเย็น มันก็ทำให้หมูท้องเสียได้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าถ้าน้ำในถังเรามันร้อนมันก็จะไปกินน้ำขี้น้ำเยี่ยวที่เขาขี้ออกมาเนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันจะเย็นอยู่ในคอกนะฮะมันก็จะทำให้ อาหารเป็นพิษหรือว่าแม้แต่กระทั่ง รางอาหารเราไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ยก็ทำให้ท้องเสียได้นะครับ นี่คือ สิ่งที่นำมาฝากในวันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สำหรับ ประเด็นหลักๆเลย ราคาหมูลูกหมูนะครับอันนี้ รู้สึกว่าจะเป็นประเด็นฮิตประเด็นฮอต ที่มีการสอบถามกันเข้ามาแทบทุกวันนะฮะ ว่า แนวโน้มราคาลูกหมูนี่จะสูง หรือจะแพงไหมเพราะว่ากระแสมันราคากำลังดีแต่ก็อย่าเพิ่งไปตื่นกระแสนะครับ การเลี้ยงหมูมันก็มีขึ้นมีลงนะราคาจะไม่แน่นอนนะครับ ทุกอย่างมีความเสี่ยงนะฮะ ทีนี้ผมจะมาพูดถึง ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เท่าที่ ผมรู้มานะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ผลิตลูกหมูขายผมจะผลิตขุนเอง ถ้าแถวบ้านผมนะครับก็จะขายอยู่ที่ พันแปด ถึงสองพันอัพนะฮะ เป็นหมูที่ เพิ่งหย่านมเลยนะถ้าเพิ่งหย่านมก็จะอยู่ประมาณพันห้านะครับหย่านมได้วันสองวันเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณพันห้า แต่ถ้าได้อนุบาล สักสิบห้าวันเนี่ยก็จะนู่นนะครับปาเข้าไป สองพัน ซึ่งเป็นราคาที่แพงนะครับ ถ้าถามว่าสมน้ำสมเนื้อไหมอันนี้ผมไม่ทราบนะ ก็ลองคิดดูกว่าจะโตกว่าจะได้ขายเนี่ยเราต้อง ขุนไปอีกหมด อย่างน้อยๆก็เจ็ด ถุงแปดถุงนะฮะ อาหาร ก็ลองไปคิดคำนวณต้นทุนดูว่ามันจะคุ้มหรือไม่นะครับ แต่ถ้าถามว่ามันชัวร์ไหมล่ะ พันถึงพันสองพัน จะถึงไหมมันมีบางที่ถึงแล้วครับนะบางที่ก็จำหน่ายอยู่ที่สองพัน บางที่ก็พันห้านะครับก็แล้วแต่แล้วแต่พื้นที่นะครับ ก็คงหายข้องใจนะ ผมก็ไม่สามารถที่จะฟันตรงได้ แต่ถ้าว่า จะถึง สองพัน ไหม ในอนาคตเริ่มต้นเนี่ยผมว่าถึงแน่ๆนะครับ แต่ก็มันมันก็มียังมีกระแสอีกนะ กระแสที่ เกี่ยวกับหมูนี่แหละครับ หลังสงกรานต์เนี่ย มันก็คงจะ drop ลงในเรื่องราคานะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงมีประเด็นที่มาตอบมาพูดมาคุยแต่เพียงแค่นี้แหละครับขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับฟังและก็รับชมนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ก็จะขอบพระคุณยิ่งนะครับสำหรับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไปสวัสดีครับผมสวัสดีครับ